โอ้ โอ้โห โอ้เสกไลฟ์สดโอ้โห
แฟนชื่ออะไรครับ
เสกไลฟ์สดดู
ไม่มีครับ
ไม่มีครับโอ้โหเสกไม่มีแฟนอะไรครับเนี่ย
โอ้ สมชัยไลฟ์สดอีกแล้วครับ
โอ้ไม่อยากจะโม้อ่ะอืม
โอ้อยากจะโม้ซะ
โอ้ยต่างคนต่างกินแล้วจะได้เปิดศึกกันไหมนี่ เอาแล้วครับจังหวะนี้ต่างคนต่างกินครับ ประบานบอกเอ้ยกินก่อนเติมพลังก่อน เติมพลังก่อนมื้อนี้เติมพลังก่อน
อะไรของนี้
เอาครับจังหวะนี้เติมพลังครับเติมพลัง
เพื่อนมากวน
จกปากแล้วบอกโอ้โหประบาลจกปากครับ ขวัญเงินบอกสนใจเดี๋ยวกินต่อดีกว่า
เข้ากันเลยนะครับโอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาแล้วเฮ้ยจีนบานจีนเอง ใจเย็นใจเย็นบานเออเอาละครับ
พี่น้องไลฟ์สด กัน
โอ้โห
สี่พี่น้องนะครับสี่
ไอ้เพี้ยน ดมดากได้เพี้ยนดมดากไม่เพี้ยน ใช่ครับนาค่าไอ หน้าคล้ายกันมากครับผม เอาละครับจังหวะนี้จกปากกันแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนรักเริ่มหยอก
แต่ก็กินกันเฉย เอาละครับจังหวะนี้จังหวะนี้
กันเอา
ทำยังไง
รถหนี
โอ้โหกินไม่ยังโอ้โหประมาณแย่งสับปะรดกินครับจังหวะนี้ โอ้โห จกปากนี่ จกปากนี่ เฮ้ยจกปากนี่
ให้ดูไม่ได้ครับ
ว่าหรอกมันนี่
ปกติจะขึ้นคอมเพื่อนเลย
ขอจำ
ข้าวคนดู
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจำได้กันได้ไหม โอ้โหจังหวะนี้
ใช่ครับ หลายช่องเกิน นี้ต้องไปซื้อรถเพิ่มแล้วจะ
ห้าช่องหกช่องครับผมวันนี้
สิบช่องครับ
ได้ดูพร้อมกันเลย
ช่องอะไรบานบอก เฮ้ยสูสีมาทายกัน
ซื้อมาหลายแท่งเลยครับจะได้ดูด้วยกันครับเออดูครับ
เด็กหน่อย
ดูหลายช่อง หลานเสก ถ้าเก่งขึ้น ขอบคุณครับ
ชื่นใจโอ้โหครับดูชื่นใจกับขวัญเงินครับ
แฟนใคร
เมื่อได้เจอแล้ว
โฮมเลยนะครับ
ชื่นใจแบบผู้ใดมา
ไม่รู้ครับ
จากประบาลว่าเอาละครับจังหวะนี้เปิดกันแล้วโอ้โหยังครับยังยังยังดูเชิงครับโอ้โห
กลัวเกรงใจเพื่อน
ดูเชิงอยู่โอ้โหดูดูเชิงอยู่
เกรงใจครับ ปกติจะขึ้นคล่อมเลยครับ
ดูเชิงอยู่ครับจังหวะนี้
ดูตาม
อันเนี้ย
เอ้ย ดูตามดูแห้ง
วันนี้ไม่ไม่ไม่ขึ้นคอมแบบวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตามดูแห้ง
โอ้โห ดูดูดูโอ้โหมาจกกันครับโอ้โห ไม่รู้จะถ่ายมุมไหนแล้วโอ้โห
ต้องไลฟ์กันทุกช่องเลย เอฟ ซี ตามไม่ทัน
ปัง
ตามไม่ทัน
โอ้โหเอาละครับจังหวะนี้
ฮะ ยัง
หน้าไหน
ไป ไปกินนะ ต้องเย็นคุณครับสองคนเลย
ออกไม่ได้ครับ
สวัสดีผม
บัวหนากว่านิดนึงใช่ครับผมแต่อาจจะ
สูงสูงเนี่ย
ขวัญเงินอาจจะสูงกว่าครับผม
ขวัญ
ผมสูงกว่าครับ
สูงกว่า
อืมกว่านี้
ขวัญเมืองหรือขวัญเงิน
ขวัญเงิน
เออเออ
ฮะ
ขวัญเงิน
โอ้โหควานเล็กบัวครับอือหือ
เอา บอกว่าขวัญเงิน
<laughs> ออกน้อยเขาชื่อขวัญเงินไอ้เสกโอ้เองนี่ โหครับดูเสกช้างโอ้โห
เลยเรียแต่เรื่องความใหญ่จะเป็นของบัวบาน
เสกไลฟ์สดครับโอ้โหเพิ่งเคยเห็น โอ้โห ดู
ขวัญเงินไอ้ขวัญ
โอ้ย ช่องเยอะ เนาะไปทางไหน
โอ้ยไฟตา
ไปทางไหนมาอะไร
โอ้ยไฟสร้าง
เฮ้ย บะบะตูมบอกเอ้ยอย่ามาหยองนะมา
โอ้ยไฟสร้าง
จอนดอก
ไม่ได้
วานบอกเอ้ย
ไม่ได้เสียหรอก
เฮ้ยไอติมมา ไอติมมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังมาวะ กินบ่ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดู อืม ดูโอ้โหนอนสะลึมสะลือ เอ็งกินข้าวอิ่มไหมวันนี้ ฮะ อิ่มไหม อิ่มไหม โอ้ ซิก เอฟ ซี บอกอย่าสั่น เอฟ ซี เวียนหัว
ครับครับ
เออ
เอกอยู่มอไหนครับ
เอาพาวมาให้เจให้บุญด้วยใช่ครับผม
คุณน่าจะรู้อยู่นะครับ
โอ้โห
คุณอา
โอ้ยไอ้ หนีกันหนีกันเอ้ย เอาละปักบานครับปักบานเปิดก่อนครับเออเอาแล้วครับจังหวะนี้บานเปิดแล้วโอ้โหเอาแล้ว
สายเหลืองครับสายเหลือง
โอ้ยสายเหลืองจริงครับโอ้โหขึ้นอย่างเดียวเฮ้ย เอาละจังหวะนี้ ยังไงครับโอ้โหขวัญมือ
ขวัญเมืองถึงกลับมานี่ครับถอยครับ
ขวัญเมืองอะไรขวัญเงินเงิน
ขวัญเงิน
เอาแกยินดูบานขวัญเงินเดินอย่างดีครับเดินหนีอย่างเดียวครับ บานยังไปจกดากไอ้มาเล่นเลี้ยงกันเด้อ ไปแล้วจังหวะนี้เอาแล้วโอ้โหครับโอ้โหขาที่ห้าออกมา บานบอก
บัวบาน
อะไรครับนี่โอ้โหไปเล่นไปหาควานเล็กครับอือหือ
ดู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  ขึ้นขึ้นขวัญ
ไปหาควานเล็กแล้วโอ้โห
ขวัญเงินไม่ได้จะไปเอา
ควานเล็กจะเอาควานเล็กครับจังหวะนี้
มีแฟนยังครับโอ้โห เพื่อนมากวนอีกครับ
โอ้ เฮ้ยมะพร้าวโอ้โหเอาละครับ
ยังครับยังยังไม่มีครับ
เปิดศึกครับโอ้โหเปิดศึกเอาละครับ
โอ้นี่ไงอีกแล้วครับ
ยกที่สอง
ขวัญเมืองเปิดงานใส่กันขวัญเมืองเอาละ
ใช่ครับครับเจ้าเจ้าแมงดา
เออเออเออ ลมแรงมากครับโอ้โห เออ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 โอ้โหเต้นโชว์ครับเต้นโชว์โอ้โหเต้นโชว์
เอาเอา
โอ้โหเต้นโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
โอ้เมื่อ้กี้ผมเผลอไป
ย จก
กลับกล้องครับ
เอาแล้วจังหวะนี้เออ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 
ไม่มีฮะผมไม่มีแฟนครับ
เออ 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 โอ้โหตอนนี้โอ้โหเปิดงานอะไรกันครับ บัวบานยกสูงในบานเออเออเออ
บัวนี่ หนักคอครับ น้องสิทธิ์มีแฟนยังน้องสิทธิ์
บัวบาน อะไรครับ
น้องน้องสิทธิ์นี่โสดครับน้องสิทธิ์
โอ้ผมสวดครับ
สิทธิ์ครับ
เฮ้ย ขวัญเงินบอก สู้ๆนะ
สู้ขวัญ
เฮ้ย
ขวัญเงินไม่ได้ครับ
บานมาแล้ว เฮ้ยบานบอก
อันนี้จะใหญ่กว่า
บักพร้าวมาว่ะ
อันนี้จะเล็กๆยาวๆครับ
พร้าวมาว่ะ เฮ้ย บักพร้าวมาแล้วโอ้โหอีพ่ออยากกินบักพร้าวอีพ่อ
บักจ่อยแกงมาครับ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้โหประวันได้เติมพลังแล้ว ประวันได้เติมพลังแล้วจังหวะนี้ โอ้โหครับ โอ้โห น้ำแตกครับน้ำแตก น้ำแตกครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มีอีกบอมีอีกบอข้าวแมงมีอีกบอเอาครับ มาดูครับ มาดูพี่เสียเอามะพร้าวให้ ให้ชื่นใจครับมาดูมะพร้าวให้เอาชื่นใจโอ้โห อือหือ เฮ้ย โอ้ โอ้ยแซ่บหลายแซ่บแห้ง นี่ เอ่อ เอฟ ซี เขาสั่งน้ำประบาล บานบอกยังยังไม่อยากทำเอาแล้วครับ บานจะเล่นจะเล่นเหลืองไหมยังไม่เล่นครับจังหวะนี้ อ่าถูกดักครับถูกดักเออ เฮ้ยมียังกินนะวะกินน้ำเนี้ย เซียวกินน้ำเซียว อยากกินน้ำเซียวไหม โอ้โหครับยังไม่เล่นกันครับจังหวะนี้ยังไม่เปิดศึกกันครับ อือหือ เอาแล้วโอ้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 แทงครับโอ้โหเอาครับจะเล่นแล้วโอ้โหครับขวัญเงินครับต้องเดินหนีครับขวัญเงิน โอ้โห โอ้โห กินน้ำแน่ขวัญเงิน ปักบานยังไม่ยุ่งบาน บานยังไม่ยุ่งเด้อ อือหือเอาแล้วครับบัวบานเรา โอ้ยบัวบานบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นคือว่าชิดเห็นคือว่า มาจากเสกมาดูสิทธิ์ต่อจ้าครับขอบคุณครับ โอ้โห เฮ้ยบานบอกชีส
ข้าวนี่เล่ามาก
จะกินกับข้าวไหมชีส
เราว่ามาบ้านนี้จะได้ก็ได้กิน
ล้างเด้อเนี่ย
ไอ้เอ้ยขวัญเงิน
ครับผู้ใดจะกินแน่
ลายอยู่
ใครจะกินก็มาเอาเด้อ
ลาลาลา
ไอ้ผมคนหนึงนะครับ
เอาไอ้ผมเนี่ย
โอ้โหครับโอ้โห ขวัญเงินบอกบานอย่าต้องระบาน
สมชัย
อืมอะไร
เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปก่อนครับ
โอ้โหเอาแล้วโอ้โหขึ้นแล้วโอ้โห ใจเย็นบานใจเย็น
สายเหลือง
โอ้โห
ขวัญขวัญเงินนี่วิ่งหนีแล้วครับ
โอ้โห
เอาแล้วพูด
เบอร์บอก
คืนนี้ออกไปไป
โอ้โหครับจังหวะนี้ เฮ้ยขวัญเงิน
กลัวใครนอกจากจ่อย
ขวัญเงินอยากเล่นน้ำแม่ ให้ขึ้นในขวัญเงินโอ้โหครับขวัญเงินถึงกับ กลัวจนขี้แตก โอ้
เอาโอเคเดี๋ยวผูกข้างนอกก็ได้
อ๋อ
อายุกินยาไง
เออเออ
ครับผม
เอาละครับ จบสิบเพียงเท่านี้ครับ
ไม่มีชื่นบ่ได้ได้ได้สมิเลยครับผมนี่เลยครับ
ก็
เดี๋ยวเอาไป
ไปติดไปติดตามตอนที่ดูกับไปเล่นกับชื่อนะครับขอบคุณครับ